สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องควานต้นช้างไทยทุกๆท่านนะคะ สวัสดี ยามเย็นๆเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปนะคะ น้องติวเตอร์กับพี่ฝ้ายนะคะ ให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชม ก็วันนี้นะคะ <laughs> มีคนเศร้าหนึ่งคนนะคะ ก็เราไปหาพี่ฝ้ายกันนะคะ ก็พอดีว่า วันนี้นะคะ ควานต้นต้องเดินทางกลับไปพัทยานะคะ เราทางนี้ก็คิดถึงน้องเย็น น้องติวเตอร์เห็นรูปน้องเย็นนะคะ ก็มีซึมแล้วก็น้ำตาไหล นะคะ บอกว่าคิดถึง พ่อคิดถึงพี่เย็นนะคะ ก็เลยมาทำคลิปนะคะพาเขา ออกมานะคะ ก่อนที่คุณพ่อจะเดินทาง กลับพัทยานะคะ ก็ บอกว่าอยากไปหาพี่เย็นนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ก็มาหาพี่ฝ้ายก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไปไม่ถึงนะคะ <laughs> ความน่ารักของน้องติวเตอร์กับพี่ฝ้ายนะคะ ก็พอดีว่า นะคะ เขาคิดถึงพี่เย็นนะคะ แล้วก็รู้ว่า พี่เย็นก็คงคิดถึง นะคะ พวกเราทางนี้เหมือนกัน ก็เพราะว่าเมื่อวานนะคะ โทรไปถามนะคะ <laughs> โทรไปถาม แม่ควานประกายเนาะ เขาบอกว่า พี่เย็นไม่ค่อยกินหญ้านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหงาหรือเปล่านะคะ คิดถึงพ่อควานนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะต้องเดินทางกลับนะคะ ไป ดูแลน้องเย็นนะคะ ที่พัทยา <laughs> ความน่ารักของพี่ฝ้ายกับน้องติวเตอร์นะคะ ก็ ซึมนะคะ บอกว่าอยากไปหาพี่เย็นนะคะ ก็มีการพูดภาษาเด็กเนาะว่า แม่ทำไมลุงพจน์ไม่หาไม่พาพี่ฝ้ายไปอยู่กับพี่เย็นนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงช้างนะคะ ช้างเคยอยู่ด้วยกัน ก็คิดถึงคุณพ่อด้วยนะคะ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่านะคะ ที่นู่นนะคะ มันดีกว่าที่นี่ เนื่องจากว่า คุณแม่ก็จะเห็นบริบทรอบๆเนาะ มันไม่มีอาหารช้าง ไม่มีอะไรเลยนะคะ มันแห้งเกรียมมากนะคะ แต่ถ้าไปที่นู่น ฝนมันมาเร็วกว่า แล้วก็อาหารมันมีเยอะกว่า เพราะว่าแม่ควานได้ดูรูปรูปนะคะ ดูคลิปที่ควานต้นไปตัดหญ้า แล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะ หญ้ามันอุดมสมบูรณ์กว่า แล้วก็ตัดฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ ช้างก็มีงานนะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ เติมไปตัดหญ้าให้เขาได้นะคะ แต่อยู่ที่นี่ นะคะ มีแต่ซื้อกับซื้อเลยนะคะ คือซึ่งต้นทุนในการเลี้ยงช้างนะคะ มันก็โอ้ยพี่ฝ้ายเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ กลัวว่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีการไลฟ์สด ไม่มีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เข้ามา ช่วยเหลือหรือว่าป้อนกล้วยป้อนผลไม้เนี่ยนะคะ ก็คงจะแย่เหมือนกันเนาะ ดูพี่ฝ้ายนะคะ อุ้ย มดแดงกัดตา
หิวหรือเปล่า
<laughs> หิวหรือเปล่า คิดถึงพี่เย็นไหมนะคะ เมื่อวานขวัญต้นอ๋อเมื่อวานขวัญต้น มานะคะก็มาหยอกเข้าจำ กันได้เนาะแค่สองเดือนเองนะคะ เขาหยอกกันนะคะ นี่นะคะใช้ขาหลังนะคะในการหยอกควานนะคะก็เป็นภาพที่น่ารักแต่ว่าแม่ขวัญไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ชมนะคะก็ เป็นความสุขในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวน้องติวเตอร์ปิดเทอมนะคะแม่ขวัญก็จะ ไปหาน้องเย็นบ้างเนาะแล้วก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ รูปร่างของพี่เย็นให้ได้ชมกันนะคะถ้าพี่เย็นยังอยู่ที่นี่นะคะพี่เย็นก็อาจจะยังผอมเพราะว่า หญ้าอาหารมัน ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็มันต้องซื้ออย่างเดียวนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะหนัก นะคะดูพี่ฝ้ายเขาเล็มหญ้ากินนะคะคุณแม่ เอฟ ซี ก็คือมันเกรียมเนาะมันก็ไม่มีอะไรนะคะถ้าเราไม่มีสับปะรดจากคุณแม่ใหม่ นะแล้วก็ไม่มีตะกร้าผลไม้จากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะที่ คอยเอ่อป้อนผลไม้เนี่ยนะคะเราก็จะลำบากมากๆเลย เราไม่รู้ว่าเราจะไหวกันไหมนะคะเพราะถ้าไม่มีการไลฟ์สด นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักแม่ควานก็คงต้องแบบ คิดหาวิธีนะคะตอนนี้แปลงหญ้าของเรา นะคะหมดแล้วหญ้าที่แม่ควานถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ลงช่องพังน้องฝ้ายมันยังตัดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังอ่อนมากถ้าตัดมันก็จะไม่ถึงเดือนเพราะเป็นหญ้าอ่อนนะคะมันก็จะใช้ปริมาณเยอะนะคะให้ช้างกินแต่ถ้าเป็นหญ้าที่แก่หน่อยนะคะมันก็จะ สามารถตัดได้ได้ได้นานขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นหญ้าอ่อนช้างเขากินหมดเร็วแล้วกินไม่อยู่ท้องนะคะก็ เลยตอนเนี้ยนะคะแปลงหญ้าของเราก็ ล่อยหลอนะคะก็คือใกล้จะหมดแต่เรามีสับปะรดแต่ว่าช้างจะกินสับปะรดอย่างเดียวนะคะก็ไม่ได้เหตุนี้แหละนะคะทำไมที่ทำไมช้าง ที่พัทยาเขาถึงไม่ยอมกลับบ้านนะคะตอนที่ตกงานหนึ่งแหละ เขาพยุงด้วยอาหารนะคะเพราะแหล่งอาหารมันมี อยู่ที่นั่นนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้ทุนมากนะคะแต่ว่า ความเป็นอยู่หรือบ้านอ่ะมันไม่ใช่บ้านของเราเนาะมันก็อาจจะลำบากตรงนี้แต่ทุกคนเขาก็ยังสู้อยู่เพราะว่าหนึ่งแหละถ้าเขากลับมาบ้านอ่ะ อาหารช้างคือเป็นสิ่งที่หนัก มากๆแล้วช้างกินเยอะนะคะคุณแม่ เอฟ ซี วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ได้ชม <laughs> น้องติวเตอร์นั่งเศร้านะ <laughs> ร้องไห้น้ำตาไหลนะคะก็ เอ็นดูเขาแหละนะคะเขาก็คิดถึงทั้งช้างทั้ง ควานพี่เย็นเนาะ <laughs> ก็อยู่กับพี่ฝ้ายนะคะพอบรรเทาได้บ้างนะคะ ก็วันนี้มาถ่ายคลิปวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของน้องฝ้ายให้ได้ชมบางวันก็ไปทุ่งนะคะแต่การไปทุ่งอ่ะมันไกลนะคะ แล้วก็ เดินไปทุกวันก็ไม่ได้นะคะ นี่คือสภาพนะคะที่เราอยู่กันตรงนี้จริงๆนะคะณฤดูแลฤดูแล้งตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีตะกร้าผลไม้หรือไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะ แม่ควานก็ไม่รู้ว่าคุณลุงของแม่ควานอ่ะ เขาจะยังสู้ไหวไหมนะคะเพราะว่ามันเป็น ภาระที่หนักพอสมควรนะคะกลัวเขาจะท้อเนาะ ไอเอามานี่ก่อน นี่มดแดงกัดเนี่ย ไปลม มดแดงอืม ก็วันนี้มาถ่ายคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่ฝ้ายก็ไม่มีงานพิเศษหรือไม่มีงานแห่ใดๆเข้ามาเลยนะคะ ไม่มีรายได้เสริมเข้ามานะคะจากช่องทางไหนเลย นะคะก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะคุณแม่ เอฟ ซี ถ้าไม่มีสับปะรดจากคุณแม่ เอฟ ซี ไม่มี ตะกร้าผลไม้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะจะไหวกันไหมนะคะรอให้ฝนตกมาเร็วๆเนาะ หญ้าของเราจะได้แตกยอดนะคะคือ ช้างกินกินเยอะนะคะดูอาปากกินอย่างเดียวเลย <laughs> ขออาหารอย่างเดียวเลยตอนนี้โอ้ย <laughs> เชือกเชือก <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะรับเขากลับบ้านนะคะคุณแม่ เอฟ ซี เนาะเพราะว่ามันเย็นแล้วนะคะกลับไปกินหญ้านะคะกับต้นสับปะรดที่บ้านนะคะวันนี้ก็มีอ้อยนะคะวันนี้มีอ้อยเนาะ ไหนดูปากสิ อุ้ยฟันไหน ไหนดูฟันก่อนเอ้าอ้ากว้างๆสิอ้ากว้างๆเร็วกว้างๆกว้างๆให้คุณแม่ เอฟ ซี ดูฟัน ในทางนี้อีก <laughs> โอ้ยพี่ฝ้ายจอมเขมือบ นะคะ ก็ฝากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้กับ น้องฝ้ายของเราด้วยนะคะคุณแม่จ๋าเนาะ นะคะ ให้ สู้กันต่อไปนะคะ บางท่านอาจจะ เห็นว่าน้องได้เข้าโครงการแล้วนะคะอาจจะ แบบ อยู่ได้แต่ต้องยอมรับในจุดนี้นะคะว่ายังลำบากเหมือนเดิม นะคะ ยังต้องสู้เหมือนเดิมเพราะว่าช้างกินเยอะนะคะอาหารของเรา มันไม่เพียงพอต่อการกินของเขาจริงๆนะคะเพราะว่าเขากินจุมาก นะคะขอทุกวันเลยนะคะ ก็เอ็นดูนะคะอยากมีหญ้าเยอะๆเหมือนที่พี่เย็นนะคะ เพราะพี่เย็น <laughs> ดูมาอาปากขอเพราะว่าพี่เย็นนะคะหญ้าเยอะแล้วคิดถึงพี่ฝ้ายนะคะ ที่นู่นหญ้าเยอะมีหญ้าหลายชนิดมีทุกอย่างแล้วก็สับปะรดไม่แพงเท่าที่นี่ด้วยแล้วก็คิดถึงพี่ฝ้ายเนาะ แต่ที่เนี่ยไม่มีอาหารหลากหลายให้เลือกนะคะ ใบข้าวก็ไม่มีนะคะเพราะว่าที่นี่อ่ะมันไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะที่จะจะปลูกหญ้าใบข้าวได้ตลอดทั้งปีนะแล้วอีกอย่างหนึ่งใบข้าวถ้าเกิดว่า เร่งปุ๋ยมากเกินไปก็เป็นอันตรายด้วยนะคะถ้าเป็น ใบข้าวธรรมชาตินะคะ ก็จะปลอดภัยหน่อยเนาะแต่ถ้าเขาเร่งปุ๋ยทั้งยูเรียทั้งปุ๋ยคอกผสมกันมันก็อาจจะ มีเชื้อรานะคะ ก็ กินจุขนาดนี้นะคะ ขอทุกวัน <laughs> ความน่ารักของพี่ฝ้ายนะคะ อย่างน้อยๆก็หายคิดถึงพี่เย็นได้บ้างเนาะนะคะ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายของเราด้วยนะคะ
อ้าวอ้าวพี่ฝ้ายทำไร